คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบ ธันวาคม ม่านถูกฉีกขาด ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่สิบห้า ดวงอาทิตย์ก็มืดไป ม่านในพระวิหารก็ขาดตรงกลาง
ม่านในวิหารมีความยาวสูงจากพื้นถึงเพดาน และจากกำแพงด้านซ้ายไปถึงกำแพงด้านขวา ม่านนี้มีไว้เพื่อกั้นบริเวณวิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถาน พระวิหารที่ซาโลมอนสร้างมีความสูง สามสิบ ศอก ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ หก ข้อสอง แต่วิหารที่เฮโรดสร้างมีความสูงถึง สี่สิบ ศอก ซึ่งเรื่องนี้ถูกบันทึกโดยนักประวัติศาสตร์ยุคแรกนามว่าโจเซฟัส เพราะฉะนั้นม่านในพระวิหารนั้นจึงน่าจะมีความสูงระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบแปด เมตร เนื่องจากหน่วยวัดนั้นไม่แน่นอน สิ่งสำคัญก็คือ ม่านในพระวิหารผืนนี้ขาดตั้งแต่บนจนถึงข้างล่าง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบเอ็ด และมาระโกบทที่ สิบห้า ข้อ สามสิบแปด ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถฉีกม่านนี้ได้ ต้องเป็นพระเจ้าอย่างแน่นอนที่ฉีกม่านผืนนี้และม่านผืนนี้ก็ถูกฉีกขาดในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ช่วงพระเยซูสิ้นพระชนม์ พระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อ หนึ่งถึงเก้า บอกว่า ม่านผืนนี้เป็นตัวกั้นระหว่างห้องอภิสุทธิสถาน ซึ่งเป็นที่วางหีบพันธสัญญาและเป็นที่ประทับของพระเจ้า กับพื้นที่ที่เหลือในพระวิหารซึ่งเป็นที่ของมนุษย์ นี่เป็นภาพของการที่ความบาปได้แยกพระเจ้ากับมนุษย์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสอง มีเพียงมหาปุโรหิตเท่านั้นที่สามารถเข้าไปยังห้องอภิสุทธิสถานได้ และเข้าไปได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอพยพบทที่ สามสิบ ข้อ สิบ และฮีบรูบทที่ เก้า ข้อ เจ็ด นี่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพระคริสต์ที่จะทำหน้าที่เหมือนมหาปุโรหิต พระองค์จะเข้าหาพระเจ้าในนามของเรา และไถ่เราทุกคนให้เป็นไทจากบาป เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์ ม่านก็ถูกฉีกออกเป็นสองส่วน แสดงให้เห็นว่าการไถ่ของพระเยซูคริสต์สำเร็จแล้ว และจะไม่มีอะไรมาแยกพระเจ้ากับมนุษย์อีกต่อไป พระเยซูได้ทรงฉีกม่านออก โดยพระองค์ทรงฉีกพระกายของพระองค์เอง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบ เพื่อเปิดทางให้เราได้พบกับพระเจ้าผ่านทางพระองค์
การไถ่ของพระเยซูคริสต์สำเร็จแล้ว และจะไม่มีอะไรมาแยกพระเจ้ากับมนุษย์ได้อีกต่อไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงตายเพื่อลูกบนไม้กางเขน ทรงรับโทษบาปเพื่อลูก ทำให้ลูกไม่มีบาป และไม่มีอะไรมาปิดกั้นลูกกับพระเจ้าได้อีกต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน